สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสมัยดีกันสู่สุขคนพี่น้อง ทักทาย เอฟ ซี นะคะ ของเยบนสู่ผู้สุคนทั่วโลกทั่วทุกประเทศนะคะสุมุนสุเกนะคะทักทายไปยังสปปลาวด้วยเด้อทักทายไปหาพี่ๆน้องๆของเฮาเนาะ พอกันยามมาเช้ามื้อนี้พี่น้อง เอาเสียละแนวอันนั้นยายบล อันพอกันยามมาเช้ากินกาแฟสายแน่และล่ะลูกหลานก็ไปโรงเรียนแล้วเงียบแล้วยังแต่บักน้อยหน่อยอาเป่ากับแม่มันกำลังเฮ็ดป่าอยู่หลังบ้านเนาะ อันมื้อนี้ยายบลมี มีแนวมามาปรึกษานะคะพี่น้อง มีแนวมาบอกสู่ฟังมีแนวมาปรึกษา เรื่องของ เอฟ ซี พี่น้องอ่ะเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเพราะว่ามันอาจจะอ่าใส่เวลาหลายนาทีแน่เนาะสำหรับคลิปนี้ มีเรื่องอีหยังว่าติมีเรื่องแบบว่าอ่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อพี่น้องบัดนี้ มันเกิดขึ้นกับคนไกลโตนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่ยายบลรู้จักนะคะ คุยกับน้องเขาประจำแล้วก็แบบว่า อ่าถ้าไม่เจอกับตัวเอง ก็ไม่มีใครเชื่อคือว่าแหละพี่น้อง เอาเข้าเรื่องเลยคืออย่างว่าติคือน้องเขาโดนของนะคะ โดนมนต์ดำพี่น้อง โดนของแบบใดวะติ โดนของโดยที่ว่า อ่า ถือของเขาเสกเข่าท้องหรือว่าอ่าโดนมนต์ดำเข่าตัวหรือว่า บ้านเฮาอ่ะเออภาษาพื้นภาษาพื้นบ้านบ้านบ้านเฮาว่า โดนของเขาใส่นะคะ โดนเขาใส่ของประมาณนี้เนาะ น้องคนนี้เขาอยู่ไสวะติ เขาอยู่อำเภอสนมนะคะ จังหวัดสุรินทร์ อยู่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เอาเป็นว่าเฮาบ่เอ่ยชื่อน้องเขาก็แล้วกันเนาะแต่ว่าเมื่อคืนคือโทรคุยกับน้องเขาแล้วเทิงไห้เทิงเทิงไห้เทิงเว้าเป็นตาอีโตน คือคุยกันในช่วงระยะที่น้องเขาได้สติพี่น้อง ในในเวลาในช่วงที่น้องเขาได้สติ แต่ว่าถ้าเวลาของเขาขึ้นนะคะ เขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาสิบ่รู้เรื่องอีหยังเลยอ่าแบบ มิตรสิไปถอดเสื้อถอดผ้าแลนผู้ใดจับไว้ก็บ่อยู่หมู่ว่านนี่น้องเขาบอกว่าหมู่ว่านนี่เป็นขึ้นมาบ่ฮู้โตเลยแลนแม่ดึงแขนจับไว้ฟึดแม่จนแม่ล้มอืมน้องเขาพ่อเขาเวลาเขาฮู้โตมาแล้ว อ่าคนนั้นคนนี้บ่อยฟังว่าเป็นจังซั่นจังซี่คือเขาก็เสียใจนะคะ ที่เฮ็ดให้แม่เขาเจ็บโตนำเนาะเฮ็ดให้แม่ล้มถ้าเกิดว่าแม่เป็นหยังไปน้องเขาก็จะเสียใจละเพราะว่าเออเวลาที่เขาเป็นขึ้นมาเขาก็บ่ได้รู้ตัวเลยนะพี่น้องบัดนี้ อ่าก็เลยปรึกษากันเนาะว่าเฮ็ดจังใด ไปหาหมอหมอธรรมหรือว่าไปหาหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์เกจิดัง ๆ ที่เพิ่นมีคาถาอาคมหรือว่าเพิ่นมีไอ อิทธิฤทธิ์ในการถอด ถอดของเนาะอืม แต่ว่าน้องเขาไปเฮ็ดแล้ว กับหลวงพ่อ ที่ที่ที่เฮ็ดมาแล้วเนี่ยอ่าหลวงพ่อเพิ่นก็แนะนำเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดออกให้บ่ได้ แต่ว่าเพิ่นก็ซอยได้แค่ระดับหนึ่ง ซอยได้แค่ระดับหนึ่งคือหยัง พอรู้ว่าโดนของแม่นบ่พอรู้ว่าโดนของ อ่าหลวงพ่อเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้ถอดให้แต่ว่า บ่หมดบ่สำเร็จ เพราะว่าของที่โดนมาของเขาแห้งของเขาแก่แห้ง กินน้ำมนต์ของหลวงพ่อที่เฮ็ดให้ที่ที่เฮ็ดเข้าไปอ่ะที่กินเข้าไปอ่ะหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดให้อ่ะหากออกมา เส้นผมเป็นปุ่มเลยพี่น้องเส้นผมเป็นปุ่มแล้วก็มีเทียนออกมาพร้อม มีเทียนกับเส้นผมออกมานำคือก่อนหน้านั้นอ่ะเฮาจะเท้าความให้ฟังเนาะเฮาสิแบบว่าอ่าเริ่มอธิบาย เรื่องเล่าวที่แรกๆเลยก็คือ น้องเขาอ่ะ อ่าหูจักกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนสุรินทร์นะคะเป็นเขมรสุรินทร์เขาเฮ็ดงานอยู่โรงงานอยู่แถวสมุทรปราการบาดนี้อ่าผู้ชายคนนั้นมาจีบน้องเขานะคะมาจีบน้องคนนี้แล้วน้องคนนี้เขาก็เลยปฏิเสธไปว่าเขาบ่อยากมี อ่าแฟนใหม่เป็น ผู้ชายไทยอีกแล้วเพราะว่าเขาเคยเจ็บปวดกับผู้ชายไทยมาแล้ว เลิกลากันไปก็เพราะผู้ชายไทย แล้วอ่าผู้ชายคนนี้ก็มาจีบน้องเขาบัดนี้น้องเขาก็เลยปฏิเสธไป แต่ผู้ชายคนนั้นก็วนเวียนมาจีบ มานี่ อ่าเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าน้องเขาอะปฏิเสธไปผู้ชายผู้นั้นคือเขา
ไปให้ตำรวจ
เขาเจ็บแค้นหรือว่าจังไดนี่แหละ
ไปไปไป
อืมจะเปิดประตูเข้าไปทำไมอะลูก
เอ้าเคียงไปไหนล่ะ
น่ะมันใส่ตู้ไว้ค่ะ มานี่อ่าเขาก็เลยผู้ชายคนนั้นก็เลยไปเว้านะผู้ชายคนนั้นก็เลยไปเว้ากับหมู่ว่ามันบ่มักกูก็ให้มันรู้ไป ประมาณนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นมา อ่าผู้ชายคนนั้นก็ทำทำดีน้ำตีสนิทมากขึ้นแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ แล้วมือที่น้องเขาผิดสังเกตนะคะก็คือผู้ชายคนนี้ซื้อปลาเผานะคะซื้อปลาเผาฝากมาให้น้องเขากิน ช่วงพักเบรกสิเขาอูช่วงหกโมงน้องสิเขาอูนี่แหละประมาณน้องเขาบอกเหตุการณ์ให้ฟังเนาะ บาดนี้ก็เลยพากันกินอ่ากินกินน้ำกันกับประมาณสี่หาคนน้องเขาว่าเนาะ อ่าเขาก็กิน กินอ่าปลาเผาน้ำกันเนี่ยหาหกคนนี่แหละน้องเขาก็ว่าเขากินประมาณบ่กี่คำนะคะแต่ว่าอ่าถ้าโดนของจริงๆเนาะถ้าเขาระบุมากก็คือเขาจะเจาะจงนะคะจะเจาะจงว่าอ่าผู้หญิงคนนี้ซื้อจังสี่จังสี่แต่คนอื่นมากินร่วมก็คือไม่มีไม่มีอาการใดๆจะมีอาการเฉพาะผู้ที่ระบุชื่อประมาณนี้แหละเนาะอันนี้คือการเขาทำมนต์ดำใส่เนาะใส่ของ อันนี้หลังจากมือนั่น น้องเขาก็ว่าอาการมันผิดปกติคือนอนหลับลงไปก็คือคือเห็นตาหนาผู้ชายคนนี้ อ่าคือเห็นหน้าแต่ผู้ชายคนนี้ เราก็บ่รู้ว่า คือใจมันใจวีใจว่อนหาเขา เราจนว่าน้องเขาอ่ะไปบอกกับหมู่ว่า อ่า เป็นหยังกูคือคิดฮอดเขาอืมเป็นหยังกูคือคิดฮอดเขาหรือว่ากูสิแพ้ความดีเขาบ่บัดนี้หมู่ก็เลยว่าเฮ้ยมึงอย่าบอกเด้อว่ามึงโดนของเขาแล้ว แม่นบ่หรือบ่บ่นะหรือว่ากูแพ้ความดีเขาว่าอีหยังประมาณนี้คือน้องเขาคุยกัน อ่า ตามมื้อนั้นน้องเขากับพี่สังเกตเขาบอกเขามีอาการที่ว่า คือเห็นภาพหลอนหลับตายังก็เห็นแต่หน้าผู้ชายผู้นี้ว่าซั่น บัดนี้เรื่องเล่าวที่มันแดงขึ้นฮู้ว่าตัวเองโดนของเพราะหยัง วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเดือนเมื่อกี้พี่น้องน้องเขาลงมาบ้าน เขาก็อยู่สุรินทร์คือกันนะคะอยู่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ลงมาบ้านมาเลือกตั้ง อบต. อ่าบัดนี้ อ่าที่วัดบ้านเขานั่น หลวงพ่อเพิ่นก็มีการแบบพรมน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์ให้ญาติโยมอ่าที่มาไป ไปกราบไหว้ไปหยังเนาะ อ่าไปอาบน้ำมนต์ไปหยังอ่าแบบว่า ไปบ้านเราอยากได้อ่าสิ่งที่มันเป็นมงคลกลับไปอหย่างประมาณนี้ก็พากันไปวัด เพิ่นก็เฮ็ดน้ำมนต์ให้กินให้อาบน้องเขาก็ไปนำ ไปนำหมู่ ไปกินน้ำมนต์หลวงพ่อที่เฮ็ดให้แล้วก็เดินทางกลับมาหลังจากกินน้ำมนต์เสร็จแล้วน้องเขารู้สึกว่าเขาปวดท้อง ปวดท้อง นั่งรถยังบ่ทันได้ถึงอ่ายังบ่ถึงจุดหมายยังบ่ทันถึงอ่าที่พักที่สมุทรปราการเขาอ้วกน้องเขาอ้วกมาตลอดอ้วกมาตลอดทาง ก็จนอ่าก็ว่าตัวเองแพ้แพ้รถเมารถก็บ่แม่นเพราะว่ามันมีอาการปวดท้อง จนไปถึงที่พัก ก็ฮากเบิดคืนอ้วกอยู่เบิดคืนแต่ก็ตอนนั้นมันบ่ได้มีอาการแบบว่ามีผมมีหยังออกก็คือเป็นอ้วกเป็นฮากธรรมดาปกติ ฮากจนว่าเขาเสียน้ำหลายจนเขาสิช็อก บัดนี้อ่าเจ้าของบ้านเจ้าของห้องห้องเช่าก็เลยพาไปโรงพยาบาล พาน้องเขาไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลหมอก็ให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือให้อิหยังแล้วบัดนี้ อ่าหมอเขาก็ตรวจหาหาสาเหตุที่มันมันปวดท้องขึ้นมาแม่นบ่ อ่าเอ็กซเรย์โน่นนี่นั่นแต่ก็บ่มีหยังเขาก็เลยอ่า ประมาณว่า ลำไส้ติดเชื้ออีหยังประมาณนี้ล่ะก็เลยให้น้องเขานอนให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่อาทิตย์นึง ตอนระยะที่ว่านอนอยู่โรงพยาบาลเวลานอนหลับน้องเขาสิเห็นผู้ชายโตดำๆเป็นเงาดำย่างวนเวียนอยู่กับเตียงนอนเขาตลอดนะคะอยู่โรงพยาบาลเนาะ อ่าบัดนี้พ่อให้ยาครบ คือพ่อให้ยาครบอันนี้ตอนที่ว่าเขาโรงพยาบาลเยบนก็ได้คุยกับน้องเขาคือกันนะคะเขาก็ว่าอ่าหมอว่าเป็น อ่าติดเชื้อในลำไส้ลำไส้ติดเชื้ออย่างประมาณนี้ให้ให้ยาฆ่าเชื้อครบแล้วก็เดี๋ยวได้ออกพี่อย่างประมาณนี้เนาะตอนที่น้องเขาขึ้นรถมาจากบ้านน่ะคือยายบนกับน้องเขาก็คุยกัน อ่าน้องเขาก็บอกว่าเขาปวดท้องเขาอ้วกพี่บ่รู้เป็นหยังหนูพิษสำแดงบ่หรือว่าหนูกินอีหยังอ่าเป็นพิษหรือเปล่าอีหยังสิล่ะว่าเมารถก็บ่แม่น อ่าตอนนี้หนูก็ยังอ้วกอยู่พี่หนูเมื่อยแฮงยายบนก็ได้แต่บอกว่าถ้าบ่ไหวอีหลีก็ไปโรงพยาบาลเด้อหรือว่าถ้าไปบ่ไหวให้น้องอ่ะโทรโทรเลยกดโทรศัพท์อ่าเรียกหนึ่งหกหกเก้ามาแล้วบอกพิกัดเขาว่าอยู่ไสให้เขาพาไปโรงพยาบาลคือตอนนั้นยายบนก็บ่คิดดอกว่าอ่าเจ้าของบ้านเขาจะดูแลเนาะก็เลยคือคือเขาคิดพ้อว่าเวลาฉุกเฉินมาจังยายบนอยู่อ่า อยู่ป่าตองอยู่ผู้เดียวยายบนเป็นยายบนกับแบบบ่บ่เอิ้นหาไผเพราะว่าเฮาก็เกรงใจแล้วก็มันเป็นช่วงเวลายามวิกาลนำยายบนก็โทรเอารถโรงพยาบาลมาเอาเลยคือการประมาณนั้นก็คือประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วก็เลยแนะนำน้องเขา บัดนี้น้องเขาก็บ่ไปนะคะอดจนเศร้าจนช็อก อ่าทั้ง เจ้าของห้องเจ้าของหอพักก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะคะไปโรงพยาบาลนั่นคือคือสาเหตุที่ได้ไปโรงพยาบาลบัดนี้ก็ดีขึ้นนะอาการก็ดีขึ้นบ่ฮากบ่หยังแต่มีมือมีมือนึงคือน้องเขาอ่ะอ่านอนอยู่แล้วบัดนี้เหมือนกับว่า เขาโดนผีอำมีมีร่างดำๆมามัดทับเขา เออแล้วเขาก็แบบช็อกไปเลยนั่นแหละ แต่หมอก็หาสาเหตุบ่ได้นะคะเขาก็ว่ามาดีแล้วอหย่างแล้วเขาก็เลยให้กลับบ้านอ่าหลังจากที่ว่าอ่าฟื้นจากการช็อกการหยังแล้ว เขาก็เลยให้กลับบ้านพอกลับมาอยู่บ้านเขาก็มีอาการอีกคือเก่านะคะมีอาการแบบว่าเบลอแล้วก็บ่ได้สติถอดเสื้อถอดผ้าตัวเองแล้วก็ไปยืนอยู่ระเบียงเหมือนกับว่าคือจะฆ่าตัวตายคือหยังประมาณนี้มีแต่สิไป เพื่อนๆกับเจ้าของห้องเขาเห็นเขาก็ซอยกันเอาน้องเขาเขาไปขังไว้ในห้องแล้วก็เอาพระเอาน้ำมนต์เอาหยังมาให้กิน บานี่เขาก็เลยโทรประสานมาทางบ้านนะคะบอกญาติพี่น้องของน้องเขาอ่าญาติพี่น้องเขาก็เลยเอารถขึ้นไปหับมาเราแม่อยู่ทางบ้านก็เลยไปดูดวงหรือว่าไปให้หลวงพ่อเพิ่นเพิ่น อ่าส่องให้เบิ่งว่าเขาเป็นอีหยัง บัดนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าให้เอาน้องเขากลับลงไปรักษาอยู่บ้านซะเพราะว่าน้องเขาโดนของ ก็เลยเอาผ้ากันลงไปบ้านก็ไปกินน้ำมนต์ไปกินอีหยังหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดให้แต่ปรากฏว่าแค่หากออกมาเป็นเส้นผมแล้วก็เป็นเทียนพี่น้องอ่ะหากออกมาเป็นเส้นผมเป็นเทียนบัดนี้หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าออกบ่เบิดคือเอาออกบ่ได้เอาออกบ่ได้อ่าเบิด เพราะว่าของเขาแก่แห้งหลวงพ่อสู้เขาบ่ได้ ก็เลยหลวงพ่อแล้วก็เลยแนะนำว่าให้หา อ่าอาจารย์ที่เพิ่นเก่งๆก็ก็หลวงพ่อนั่น บัดนี้น้องเขาก็เลยแบบว่าคือมืดแปดด้านก็บ่รู้สิไปหาไสอ่าบ่รู้สิไปหาอาจารย์อ่าถอดมนต์ดำนี่หรือว่าถอดของนี่จากใดเมื่อคืนก็เลยคุยกันกับน้องในช่วงที่เขาได้สตินะคะอ่าน้องเขาก็บอกว่าพี่ซอยหนูแน่เด้อพี่พ่อสิมีอ่า หูจักคน รู้จักช่องทางที่สิไปอ่าหาอาจารย์ถอดของ มนต์ดำนี่บ่แก้ของตรงนี้บ่ถ้าพี่หูจักไผพี่แนะนำให้หนูแน่เพราะว่าตอนนี้หนูมืดแปดด้านเลยแม่หนูน่ะมีคนแนะนำมาว่ามีอาจารย์องค์หนึ่งอยู่อยู่ทางอ่า หนองคายเพิ่นถอดแต่ว่าค่าของเพิ่นค่าคู่บ่แม่นค่าของค่าคู่เพิ่นสองสามหมื่น เออบัดนี้ก็เทิงระยะทางมันไกล แม่เพิ่นก็แบบว่า อยากลองหาหลายๆบอนอยากปรึกษาหลายๆบอนจังซี่นะว่าบ่อนใดมันโอเค บ่อนใดเพิ่นเฮ็ดให้ได้ซอยได้จังซี่นะน้องเขาก็เลยว่า พี่ซอยหนูแน่พี่ซอยถามให้แน่บัดนี้ยายบลก็เลยเอาจั่งซี้ดีบ่พี่อ่ะคือมีโซเชียลมี เอฟ ซี หลายมีคนรู้จักอยู่อยู่หลายอยู่หลายอยู่แบบหลายกว่าน้องเขาประมาณนี้เนาะคือคือเฮาอ่า มี คนรู้จักหลายกว่าน้องเขาจังซี่นะก็เลยอยาก มาเว้าให้ฟังก็ขออนุญาตเนาะขออนุญาตน้องเขาเรียบร้อยแล้วก็คือปรึกษากันแล้วว่าโอเคกันซั่นพี่ขอออกโซเชียลขอออก ในคลิปเพราะว่าอาจจะมีคนเบิ่ง คลิปนี้แล้ว อ่าเขารู้เขา รู้จักอาจารย์หรือว่าหมอธรรมหรือว่าหมอหยังก็แล้วแต่ที่เขา อ่ามีไสยศาสตร์มีคาถาอาคมเฮ็ดตรงนี้ได้แก้ตรงนี้ได้ แล้วก็จะให้เขา อ่าแนะนำ หรือว่าถ้าเขารู้ละถ้า เอฟ ซี ของเขาอ่ะรู้ว่าอ่ามีหมอคนนี้คนนี้มีเบอร์เพิ่นอยู่หันอยู่นี่ ให้เม่นบอกให้เม่นบอก มาในคลิปให้แน่ ใต้คลิปเนี่ยพี่น้อง เม่นบอกว่าเออสมมติว่ายายนี่เด้อเบอร์เบอร์อาจารย์ เบอร์อาจารย์นี่เพิ่นเพิ่นแก้ได้ติดต่อสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้ออีหยังเสียให้ เอฟ ซี ที่ฮู้น่ะเม่นไว้ใต้คลิปให้ยายบลแน่นะคะถือว่าซอยๆกันพี่น้องถือว่าปลดทุกข์ซอยน้องเขาเพราะว่าตอนนี้น้องเขาบ่เป็นอันอยู่อันกินเลยพอตกบ่ายมาร่างกายเขาเหมือนไฟไหม้เหมือนโดนไฟไหไหม้ออกฮ้อนออกร้นแล้วหัวสมองเขาอ่ะเหมือนมีเข็มเป็นร้อยๆเหลี่ยมทิ่มแทงปวดหัวเจ็บหัวแล้วก็ร่างกายออกฮ้อนออกร้นแล้วก็ บ่ได้สติเวลาสิเป็นขึ้นมาคือบ่ได้สติถอดเถื่อสอดผ้าแลนจักสิไปไสก็บ่รู้ บางเทื่อเหมือนประมาณว่าสิ เออแลนไปทั่วที่หารถส้นหาไปโดดน้ำหรือว่าเป็นหยังหาคนบ่เห็นจังซี่น่ะพี่น้องแต่ในระยะช่วงนี้ก็คือญาติพี่น้องแม่เขาคือเฝ้าเฝ้าดูบ่ให้ขาดสายตาสิมีเป็นช่วงช่วงบ่ายกับเที่ยงคืนลงไปว่าซั่นเที่ยงคืนขึ้นไปน้องเขาสิอาการสิออกหั่นล่ะตอนช่วงบ่ายกับช่วงเที่ยงคืน เฮาก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่ายายบลกับ ก็บ่รู้เนาะเพราะว่าบ่เคยโดนบ่เคยโดนกับตัวเองตรงนี้นะคะคนใกล้ชิดของยายบลบ่เคยมี นะคะบ่เคยมีบัดนี้น้องเขานี่คือเขาโดนกับตัวเองแล้วเขาก็เว้าเหตุการณ์รายละเอียดทุกอย่างให้ฟังเทิงเว้าเทิงไห้เฮาก็เลียโตนเนาะเพราะว่าเฮาก็คุยกันกับน้องเขาน้องเขาก็เป็นคนดีนะคะเขาก็เคยโอนเงินมาให้อาเปานี่ซื้อขนมเด้เออแล้วก็ คือตอนนี้ชีวิตเขากำลังสิไปได้สวยอ่ะเขาก็มาเดินสายฝอเขาก็มีฝรั่งคุยนำมีฝรั่งส่งเงินให้แต่ว่าคนไทยมาชอบน้องเขาบ่เว้านำแต่ว่าน้องเขาก็ปฏิเสธแบบไม่ได้แบบว่าอ่าเขาเอิ้นว่าไงอ่ะแบบน้ำขุ่นๆเด้พี่น้องเขาก็เว้าดีเขาก็บอกว่าโอ้ยพี่หนูคือสิอ่ากับคนไทยหนูคือสิบ่เอาแล้วเพราะว่าหนูเจ็บปวดกับคนไทยมาหลายแล้วอีหยังประมาณนี้ เนาะเขาก็ปฏิเสธไปแบบน้ำใสแหละพี่น้องถนอมน้ำใจแต่ผู้ชายคนนั้นเขาบ่บ่ บ่ยอมนะคะบ่ บ่ลดล่าก็เลยเเหมือนกับว่ามีการอาฆาตน้องเขาสงสัยอยู่ผู้เดียวก็คือมีคนเดียวนี่แล้วก็เป็นเขมรด้วย ไปบอกให้หมู่หมู่เขาฟังว่า มันบ่มักกูก็ให้มันรู้ไปอีหยังประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าอาฆาตมาดร้ายกับน้องเขาหรอกผลสุดท้ายก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจนได้ เราตอนนี้อ่ะ คือเขาตกอยู่ใน ช่วงแห่งความทุกข์มากๆพี่น้อง ยายบลกับ ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังไดก็เลยปรึกษากับน้องเขาว่าคันซั้นพี่ขอออกคลิปเฮ็ดคลิปเพื่ออาจจะมีช่องทางออกนะคะมีช่องทางที่เฮาจะอ่าปรึกโทรปรึกษากับ พระอาจารย์หรือว่าหมอธรรมเก่งๆที่เขาซอยได้เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่พี่น้องถ้าบ่เจอกับไผก็บ่รู้เนาะเอาเป็นว่ายายบลมาเว้าเรื่องเล่าของน้องเขาให้ฟัง แล้วก็ขอความ ขอความอนุเคราะห์ซอยน้องเขาในเด้อพี่น้องนะคะปลดทุกข์ซอยกันเนาะถ้าผู้ใดรู้แรงดีๆแต่อย่าฟ้าวบอกว่าให้ไปหมอปลาเด้อ <laughs> เดี๋ยวบนก็ยังบ่ได้แนะนำคือกันว่าให้ไปหมอปลาเนาะหมอปลานี่แล้วก็ซอยเหลือ ซอยเหลือเรื่องด้านนี้โดยตรงคือกันนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า อ่าเพิ่นอาจจะยังนะคะเอาให้ถึงที่สุดก่อนหรือประมาณนี้บ่ หรือว่าจังใดเฮาก็สิปรึกษากันอีกเทื่อนึงจังซี่นะ พี่น้อง เอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ของยายบลที่เบิ่งคลิปนี้แล้ว มีญาติพี่น้องหรือว่ารู้แรงรู้จักกับพระอาจารย์หรือว่านักธรรมหมอธรรมบ่ใดที่ดีก็แนะนำถ้ามีเบอร์บอกให้ในเด้อพี่น้องเด้อแล้วยายบลจะอ่าเอาเบอร์นั้นให้น้องเขาให้ญาติพี่น้องเขาโทรไปปรึกษา นะคะ โทรไปปรึกษาว่าอ่า สิรักษาได้บ่จังจังซั่นจังซี่ให้เพิ่นตกลงกันเองให้เพิ่นคุยกันเอง แต่เฮาขออย่างเดียวว่า ขออยากรู้ว่าอ่ามีอยู่บ่อนใดพระอาจารย์หลวงพ่อ หมอธรรมที่เก่งๆเพิ่นมีอยู่บ่อนใดแน่เพิ่นมีเบอร์ติดต่อบ่แค่นั้นนะคะ พี่น้อง เอาล่ะคลิปนี้เนาะก็เป็นอันว่ายายบลขอ ขอรบกวนแล้วก็ ขอใส่พื้นที่ตรงนี้เป็นกระบอกเสียงซอยน้องเขาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องของตัวเองเอาไว้ก่อนมื้อนี้เอา อ่า มันก็บ่ใครได้มีเวลาได้มานั่งเว้านั่งจาสักเท่าใดเพราะว่ายายบลก็ยากนำการอันปรุงอาหารเฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดปลาร้าแถมนี่พี่น้อง เฮ็ดผ้าพันคอนะคะ ชุดนี้มีคนจองแล้วเดี๋ยวยายบลจะรีวิวนะคะ เพราะว่าของเราได้มาใหม่ผ้าไหมแล้วเฮาเฮาได้มาใหม่ไม่ได้สีสวยๆพี่น้องเราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะคะยายบลก็จะได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพราะว่าพ่อใหญ่ก็นับถอยหลังแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องเล่าของตัวเองเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของน้องนะครับขอเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ขอรบกวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของยายบลเพียงซ้ำนี้นะคะหวังว่าทุกคนฟังแล้วคงจะได้เนื้อหาใจความและเข้าใจนะคะเม่นบอกแน่เด้อพี่น้องนะคะเม่นบอกแน่นะคะขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย